เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะบำรุงรักษาเนี่ยมันไม่จุกจิกเท่าไหร่อยู่แล้ว
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ผมปิ้นโปรรถบ้านนะครับรถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดครับ แน่นอนครับมาเจอกันครับ วันนี้ต้องมีรถสวยๆคุณภาพดีราคาดีครับ สภาพดีมารีวิวให้ดูเช่นเคยนะฮะบอกเลยครับวันนี้ครับผมได้รถมาคันหนึ่งครับ มันหายากมากๆครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซลฮะ อยู่ข้างหลังผมนี่แหละเดี๋ยวเราไปดูรถกันได้เลยนะฮะแต่ก่อนจะไปดูรถนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆครับที่ยังไม่ได้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะฝากกดนิดนึงครับจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเรานะครับ มาดูรถกันเลยครับนี่ครับผมรถคันนี้ครับ อี สองห้าศูนย์ ครับดีเซลนะฮะรถแค่สองมือเลขไมล์แสนกว่าโลเท่านั้นเองครับสภาพสวยไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำครับราคาตอนนี้มือสองนะมันเหลือ เจ็ดแสน กว่าบาทครับโห ได้รถสภาพดีๆแบบนี้นะเขาเรียกว่ารถผู้บริหารแล้วกันนะอ่ะเรามาดูสภาพกันเลยครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับผมสภาพของโคมไฟด้านหน้าเนี่ย นี่ฮะรถปีสิบเอ็ดนะครับผมอ่าริ้วรอยการใช้งานรอยขีดข่วนมีอยู่แล้วครับผมนะแต่ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานครับสีเต็มรอบคันครับมีการเก็บสีมาแล้วประมาณ สามสี่ ชิ้นนะฮะอ่า ตะแกรงช่องดักลมต่างๆนะครับสมบูรณ์มากครับดูนะฮะพร้อมใช้งานเลยนะฮะไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนหักครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาห้าจุดนะครับ รถยนต์ตัวนี้นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยประหยัดน้ำมันใช่ไหมแล้วพอเป็นดีเซลเนี่ยเวลาซื้อเวลาจะขายอ่ะซื้อง่ายขายคล่องมากๆนะบอกเลยนะอ่าล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานครับลาย AMG นะฮะล้อแม็กขอบสิบแปดครับรัดด้วยยางสองสี่ห้า สี่สิบ สิบแปดนะครับผมอ่ายางคอนติครับยางปียี่สิบเอ็ดครับสภาพดอกยางนี้แน่นๆเลยยางปียี่สิบเอ็ดนะแต่ผมสังเกตเห็นครับพอดีรถมันเพิ่งเข้ามาใหม่เนาะล้อแม็กครับมีรอยเบียดฟุตบาททั้งสี่วงเดี๋ยวผมส่งทำล้อให้ใหม่ครับทำสีให้ใหม่กลับมาสภาพสวยเหมือนเดิมเลยครับไม่มีผลต่อการใช้งานแน่นอนและหล่อกว่าเดิมด้วยครับอ่า สีเต็มรอบคันนะครับผมกระจกมองข้างครับนี่ฮะเอกลักษณ์ของ Benz เขาอยู่แล้วครับผมสีเดียวกับตัวรถครับและมีไฟนะฮะทุกอย่างระบบไฟระบบต่างๆของรถยนต์คันนี้ครับสมบูรณ์มากๆครับไม่ต้องกังวลครับว่าปีลึกจะต้องซ่อมเยอะหรือเปล่าผมทำการตรวจเช็คให้เรียบร้อยครบทุกอย่างแล้วนะครับเข้ามาดูตรงแผงประตูครับฝั่งคนขับก่อนเลยนะฮะ memory สามจุดครับผมนี่ฮะอ่าหนึ่ง สอง สามครับผมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆครับเบาะทุกอย่างใช้งานได้ครบถ้วนนะครับซอกนี้ครับเดิมๆทุกจุดนะครับน็อตประตูนี้ไม่เคยมีการไขไม่เคยมีการถอดนะดูตะเข็บประตูนะครับซิลิโคนนะครับนี่ครับเดิมๆนะฮะนี่ครับรอยเม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะครับผมกลมเรียงสวยนะครับสันประตูนะครับดูสังเกตดูนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีการพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแปะข้างมาใดๆทั้งสิ้นนะครับผมโครงสร้างเดิมๆครับนี่ครับเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับผมผมไม่ได้ไปหุ้มใหม่นะนี่คือสภาพมาจากพี่เจ้าของเก่าเลยอ่ะมีรอยนั่งรอยยับทั่วๆไปนะครับผมแผ่นเพจของ E อยู่ตรงนี้ครับนี่ครับเดิมๆจากโรงงานเลยครับดูซอกนี้นะครับประตูหลังขวานะน็อตไม่มีการไขไม่มีการถอดนะตะเข็บเดิมทุกอย่างนะฮะซอกเดิมๆเลยครับผม รถคันนี้ครับกระจกทุกบานครับเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะฮะไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกใหม่กระจกไม่เคยแตกครับด้านบนครับเสาอากาศแบบครีบฉลามมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สีบอลเนี่ยสีบอลสีเงินเนี่ยดูแลรักษาง่ายมากๆนะฮะอ่ามันต่อที่แผงประตูด้านหลังนะครับผมอ่าม่านหลังอ่าใช้งานได้ปกตินะครับเกี่ยวได้ แผงประตูลายไม้ครับส่วนมากลูกค้าจะกังวลกันว่าเฮ้ยรถปีสิบเอ็ดพลาสติกมันจะกรอบเปล่าแผงประตูพลาสติกต่างๆครับนี่ฮะทุกอย่างนะสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะจุดไหนที่มันแตกมันกรอบผมทำการเปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วครับซื้อไปคันนี้เติมน้ำมันใช้งานได้เลยนะฮะอ่าเรามาดูครับเบาะหลังครับสภาพของเบาะหลังเนี่ยดูความใหม่นะผมทำการสปาให้นะก็กลับมาใหม่เหมือนเดิมแล้วคลาสนี้มันเป็นรถไซส์กลางแล้วกันนะใช้คำนี้แล้วกันนั่งสบายอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นคนขับคนนั่งนะ ดูดิ แบบนั่งสบายมากเปิดปกมาปุ๊บอ่ะเห็นไหมเรื่องแอร์ก็ไม่ต้องกลัวครับนี่ครับมีแอร์แถวสองให้นะฮะแอร์หลังระบบไฟต่างๆทุกอย่างนะครับเปิด อ่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานดูผ้าหลังคานะ ผ้าหลังคาไม่มีหย่อนครับนี่สะอาดมากใหม่เลยกลิ่นอับอะไรไม่มีเลยครับผม ล้อหลัง ใช่ครับนี่ครับอย่างที่แจ้งครับล้อมีรอยครับเดี๋ยวผมทำการทำให้ใหม่เลยครับทำสีให้ใหม่ปัดเงาให้ใหม่ครับกลับมาสวยเหมือนเดิมครับยางปียี่สิบเอ็ดคอนติทั้งสี่ล้อนะครับผมดอกยางเต็มๆแน่นๆเลยฮะ มาดูด้านท้ายกันครับผม อี สอง ห้า ศูนย์ AMG ครับปลายท่อคู่สแตนเลสครับด้านหลังเซ็นเซอร์มีมาให้สี่จุดครับด้านหน้าห้าจุดนะครับผม สีเต็มรอบคันครับสภาพของโคมไฟด้านท้ายก็สวยสมบูรณ์ครับสวยใสพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับ อ่าดูด้านท้ายกันหน่อยครับรถชนมาหรือเปล่าครับอัดท้ายมาหรือเปล่าครับ ดูนะฮะไล่ดูฝากระโปรงครับซิลิโคนนิ่มๆครับเดิมๆจากโรงงานครับไม่เคยมีการเคาะฝาใดๆทั้งสิ้นครับอุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ อ่ายางอะไหล่มีครับ เครื่องมือมีครับ ดูอ่างยางอะไหล่นะครับผมนี่ครับซิลิโคนเดิมๆครับรอยเม็ดอาร์คทุกจุดนะฮะไล่ดูได้เลยครับเดิมๆทุกจุดนะครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำมาครับผม เดี๋ยวดูที อุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินเครื่องเนี่ยยังมีอยู่นะครับผมนี่อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับอ่าทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ ตะเข็บเดิมทุกอย่าง ฝั่งซ้ายครับเป็นไงฮะสีเงินนี่มันสะอาดตาจริงๆนะครับ ผมว่า E สี่ ประตูคันนี้ สีองค์ประกอบโดยรวมของรถคันนี้ผมว่าน่าใช้มากๆเลยครับผมแล้วเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะประหยัดน้ำมันมากๆนะสิบแปด สิบเก้าโลลิตรเลยนะฮะอ่ายางหลัง สองหกห้า สามห้า สิบแปด ครับยางหน้ามันจะแคบกว่ายางหน้ามันจะเป็น สองสี่ห้า นะฮะรถสวยมากๆครับเนี่ยเรารีวิวให้ดูเนี่ยถ่ายให้ดูครับผมจะไม่ค่อยพูดออปชันอะไรเยอะนะเพราะว่าผมเชื่อว่าลูกค้าทุกคนนะพี่ๆทุกคนเนี่ยศึกษาออปชันมาแล้วก่อนจะซื้อรถคันหนึ่งเนี่ยผมรีวิวให้ดูสภาพนะดูโครงสร้างดูรอยเม็ดอาร์คต่างๆ พอยุคปัจจุบันเนี่ยเราซื้อรถกันแบบออนไลน์นะลูกค้าไม่มาเห็นรถจริงนะฮะดูคลิปดูรีวิวผมเนี่ยดูเนี่ยรอยเม็ดอาร์คต่างๆโครงสร้างต่างๆเนี่ยรถเดิมๆเลยนะครับผมไม่เคยมีการชนหนักครับ พอลูกค้าดูคลิปรีวิวผมจบเนี่ย โอนจองมาได้เลยฮะส่วนใหญ่เป็นแบบนี้แล้วแล้วเราก็ส่งรถให้ถึงที่บ้านเลยครับถ้าหากซื้อจัดไฟแนนซ์นะก็ มีเจ้าที่ไปดูแลถึงที่บ้านเลยเซ็นไฟแนนซ์ผลอนุมัติก็รอรับรถฟรีทั่วไทยนะฮะโปรโมชั่นของผมส่งรถฟรีทั่วไทยไปเลยครับผมอ่า สวยทุกประตูแผงประตูภายในนะฮะเบาะทุกชิ้นเบาะทุกตำแหน่งครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวทั้งสี่ประตูนะครับผมดูด้านหน้าครับฝั่งซ้ายนะฮะซอกไม่มีพ่นนะครับซิลิโคนพวกนี้นิ่มๆเลยครับเดิมๆทุกจุดนะฮะ สภาพดีครับรถคันนี้ครับรถสองมือก็จริงครับแต่เลขไมล์ใช้งานมาไม่เยอะครับแล้ว service ถึงนะฮะนี่ครับน็อตประตูไม่มีการไขไม่มีการถอดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าครับว่ามีชนหนักมาหรือเปล่านะรถเดิมๆหรือเปล่าดูสภาพของลายไม้นะดูทุกประตูเลยนะสมบูรณ์มากเลยนะเบาะฝั่งซ้ายก็ memory ได้เช่นกันนะฮะ เปิดฝากระโปรงเข้ามาครับผมอ่าเครื่องยนต์ดูฮะดีเซลนะครับผมแน่นๆเต็มๆเลยครับสภาพภายในห้องเครื่องเนี่ยดูพลาสติกต่างๆนะโอเคมากเลยนะไม่มีจุดไหนแตกจุดไหนกรอบนะถึงแม้รถปีสิบเอ็ดก็ตามฮะสิบปีละนะฮะรถคันนี้ครับฝาหน้าเดิมๆจากโรงงานครับแต่มีรอยถอดน็อตมาฮะ ดูนะครับรอยถอดฝามาหน้าตรงนั้นเลยครับแล้วเราดูต่อครับถอดฝาทำไมชนหนักหรือเปล่านะฮะไล่ดูเลยครับฝาเคยเคาะมาหรือเปล่าดูซิลิโคนจุดนี้นะครับผมยังนิ่มๆอยู่เลยฮะรถคันนี้ไม่เคยมีการเคาะฝามานะครับผมมีการถอดฝาเพื่อเก็บสีเก็บริ้วรอยเท่านั้นครับอ่ะดูจุดไหนต่อครับดูแก้มแล้วกัน แก้มหน้าฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับไม่เคยมีการถอดไม่เคยมีการไขนะดูน็อตนะดูตะเข็บต่างๆเนี่ยตะเข็บนี้นะฮะสังเกตเห็นเลยครับถ้ารถชนหนักมานะฮะพวกนี้ครับมันโดนอยู่แล้วครับมันเข้าไปถึงอยู่แล้วครับผมนะฮะคานหน้าอ่ารอยเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆทุกจุดครับผมตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วครับเก็บสีแค่ภายนอกเท่านั้นสบายใจได้เลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดนึงครับว่าออปชันเขามีอะไรมาให้บ้างครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าโลครับผมเจ้า อี สองห้าศูนย์ คันนี้นะครับผม ตัวนี้ฮะออปชันที่เขาให้มานะอ่าหน้าจอมีมาให้แล้วจากโรงงานนะฮะอ่าดูมันเล่นอะไรได้บ้างใส่ ซี ดี เชื่อมต่อบลูทูธได้อยู่แล้วครับรถไซส์นี้ราคานี้นะฮะ ช่องใส่ ซี ดี อยู่ตรงนี้ครับอุปกรณ์ทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นหัวหมอนอ่าด้านถังนะครับทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับเมื่อกี้ผมดึงขึ้นใช่ไหมพอเมื่อกี้ผมปิดลงมันก็ลงมาฮะนี่ครับม่านหลังไฟฟ้าอ่า ขึ้นลงได้ปกติใช้งานได้สมบูรณ์นะครับผม Parking Sensor มีมาให้นะฮะ แอร์แสดงผลแบบดิจิตอลแบ่งโซนได้ซ้ายขวานะครับผมสภาพเนี่ยภายในนะโอเคมากๆเลย นะฮะอ่าดู ดูนะฮะ แหมดู ลายเมืองลายไม้สวยมากๆครับทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะครับออปชั่นเต็มๆแน่นๆเลยไฟติดทุกจุด อ่าเดี๋ยวดูอุปกรณ์ไฟฟ้าให้เลยครับ อ่าโอเคมาก คอนโซลไม่เหนียวไม่แตกไม่กรอบอ่าโอเคทุกอย่างสมบูรณ์มากกุญแจมีมาให้สองดอกนะครับผม รถยุโรปหนึ่งคันเนี่ยจากราคาป้ายแดงที่แบบเกือบสี่ล้านเนาะสามล้านกว่าบาทวันนี้มันเหลือ เจ็ดแสน กว่าบาทครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะบำรุงรักษาเนี่ยมันไม่จุกจิกอยู่เท่าไหร่อยู่แล้วนะฮะ หากหาอยู่นะถ้าเทียบราคาเทียบความคุ้มค่าผมว่ามันโอเคเลยครับประหยัดน้ำมันด้วยนะฮะแล้วราคามือสองเนี่ย มันหายไปเยอะแล้วแล้วเวลาซื้อขายต่อมันซื้อขายกันง่ายอยู่แล้วครับผมเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้ อี สองห้าศูนย์ ครับ นะฮะมันไม่ค่อยมีเป็นดีเซลส่วนมากมันเป็นเบนซินนะฮะ รีบติดต่อเข้ามาเลยครับตามช่องทางต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น Line แอดแฟนเพจ YouTube ครับ หรืออยากได้คลิปเพิ่มรูปเพิ่มของเจ้า E คันนี้นะฮะติดต่อเข้ามาได้เลยครับโทรเข้ามาครับเดี๋ยวส่งให้ฮะมุมไหนซอกไหน อยากดูเพิ่มบอกเลยครับเดี๋ยวจัดการให้นะครับผมเราดูกันคร่าวๆนะคานหน้ารอยเม็ดอาร์คตะเข็บท้ายนะฮะทุกอย่างสมบูรณ์นะครับผมการันตีครับผมรับประกันครับรถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะฮะและภายในสวยมากๆครับรีวิวตามจริงครับผมนะฮะสบายใจได้เลยครับแล้วรอรับรถที่บ้านได้เลยครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าฮะสำหรับวันนี้นะฮะสวัสดีครับ